ช่วงถักลายนี้ขออธิบายสักนิดหนึ่งนะคะ นี่ถัก ด้านถูกเราจะเริ่มที่แถวที่หนึ่งเนี่ย ด้านถูกคือถักด้านหน้าถักด้านเดียวคือด้านหน้า จะเริ่มที่ เพอหนึ่ง นิด นิดหนึ่ง เพอหนึ่ง นิดหนึ่ง แล้วเราก็เอาไหมพาด พาดด้านหน้า สามห่วง นี่นะคะดึงไหมมาพาดย้อนมาแล้วก็ ถักในห่วงเดิมคือเริ่มที่นิดหนึ่ง เพอหนึ่ง แล้วก็นิดหนึ่ง อันนี้ก็จะมีช่วงเว้นระยะลายเนี่ยคือสี่ห่วง จะล่อไว้สำหรับในการสลับสลับลายในช่วงต่อไป ก็จะถักที่เพอหนึ่งนิดสี่ อันนี้ก็จะถักซ้ำตามลาย คือนิเพอหนึ่ง นิดหนึ่ง เพอหนึ่ง นิดหนึ่ง แล้วก็ รวบไหมสาม สามห่วงแล้วเอาไหมมาพาดด้านหน้า ย้อนมาแล้วก็ถัก นิดหนึ่ง เพอหนึ่ง นิดหนึ่ง ก็เว้นระยะลาย สี่ห่วง ถักเพอหนึ่งนิดสาม อันนี้คือแถวที่หนึ่งจะเป็นอย่างนี้นะคะ พอแถวที่สอง ก็จะถักที่เพอหนึ่ง Knit หนึ่ง purl หนึ่งแล้วก็ knit หนึ่ง ของตัวลายแล้วก็เว้นระยะลายสี่ห่วง knit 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 แล้วก็ถักลาย purl แล้วก็ knit purl ก็ knit อันนี้เว้นระยะลายอีกสี่ห่วง นี่คือแถวที่สอง พอแถวที่สามเนี่ยเรา เหมือนถัก ถักให้มันเป็นเว้นช่วง ก็ถัก purl หนึ่ง knit สาม พอเว้นระยะลายก็คือเหมือนกันเลยคือ purl หนึ่ง knit สาม แถวที่สามก็จะมีประมาณนี้ เพราะว่าเราจะเว้นช่วงให้มันมี เอ่อ ช่วงว่าง ของลายให้มัน ยาวขึ้น เราเลยจะถัก ถักนี้ สักสองแถวคือแถวที่สามและแถวที่สี่ อันนี้ก็เว้นช่วงลาย นี่คือแถวที่สาม พอแถวที่สี่เนี่ย ก็จะเหมือนแถวที่สาม คือ purl หนึ่ง knit สาม ตลอด ทุกช่วง พอ ชุดต่อไปเนี่ย เราก็จะสลับระหว่างลายจาก แถวชุดก่อนหน้านี้ ก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่แต่ลายแล้วออกมา ค่อนข้างสวย เพราะว่ามันเหมือนมีมิติ สำหรับวิธีถักลายก็มีเท่านี้นะคะ การปลดห่วงนี้เราจะปลด ตามลายที่ปรากฏให้เราเห็นนะคะ คือถ้าเป็นห่วงนิดเราก็จะปลดด้วยห่วงนิด ถ้าเป็นห่วงเพอเราก็จะปลดด้วยห่วงเพอตามลายเลย จะทำให้งานที่ออกมาค่อนข้างจะสวยงาม ไม่ย้วย แล้วก็ไม่ บิด ตามนี้เลยนะคะ การปลดห่วง